อยากเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ง่ายๆ เริ่มจากการออม ออมวันนี้สู่การเป็นเศรษฐีในอนาคตนะคะ สวัสดีค่ะ Money Monkey จะมาแนะนำทริคการเงินง่ายๆนะคะ สไตล์ Monkey จ๊ะโอ๋ค่ะ ช่วงโควิดแบบนี้ใครที่กำลังสรวนสเรเกี่ยวกับสถานะทางการเงิน <laughs> เงินขาดเงินช็อตหยิบยืมก็ไปหมดรอบตัว ฟังทางนี้เลยค่ะ แสดงว่าการเงินคุณกำลังมีปัญหาแล้ว อยากเปลี่ยนเป็นตัวเองเป็นคนใหม่ง่ายๆ เริ่มจากการออม ออมวันนี้สู่การเป็นเศรษฐีในอนาคตนะคะ วันนี้ Monkey จ๊ะโอ๋มีวิธีการออมปี 2020 มาฝากคุณผู้ชมกัน จะมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ 1. ตั้งเป้าให้ชัดค่ะ เป้าหมายมีเอาไว้วิ่งชน ยิ่งเราตั้งเป้าหมายในการออมชัดเจนมากเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะออมเงินได้สำเร็จก็มีมากขึ้นเท่านั้นนะคะ เช่นง่ายๆเลยระยะเวลาคุณจะออมเท่าไหร่ล่ะ 6 เดือน 1 ปี ตั้งมาเลย เดือนเท่าไหร่ ปีหนึ่งเท่าไหร่ ปีหนึ่งสมมติอยากได้ 50,000 เดือนหนึ่งเก็บ 4,200 ไหวไหมโอ้ย 4,200 คุณไปช็อปเสื้อผ้าช็อปกระเป๋าก็หมดแล้วนะ เอามาออมดีกว่า ถ้าคุณเริ่มออมแบบนี้ง่าย ๆ มันก็จะถึงสุดปลายทางได้ง่ายขึ้นเนี่ยตั้งเป้าให้ชัดเจนเลยนะคะ 2. เก็บก่อนใช้ แต่หลายคนค่ะ ใช้ก่อนเก็บทำสลับกันซะงั้นเลย ถ้าเกิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่ใช้ก่อนเก็บและคิดเลยเดี๋ยวสิ้นเดือนนะฉันจะเก็บทีเดียวเลย 4,200 โหยก็เท่ากับเธอเลยที่เก็บต้นเดือน ถ้าคุณเป็นคนที่คิดแบบนั้นบอกเลยว่ามันไม่มีทางจะเกิดขึ้นได้นี่ชูอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการออมค่ะถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนที่คิดแบบนั้นนะแสดงว่าคุณเนี่ยไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการออมเท่าที่ควรนัก และระหว่างเดือนเนี่ยมันก็มีโอกาสสูงมากค่ะ ที่คุณจะเสียเงินไปกับสิ่งล่อตาล่อใจต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นค่าเทอมของน้องเชอรี่วิกระเป๋าของคุณแม่กระเป๋าของตัวเองรองเท้าใหม่ของคุณแฟนรองเท้ากีฬาอุ้ยมันเริ่มขาดแล้วรุ่นใหม่ออกมา อะไรต่างๆ เหล่านี้เดี๋ยวไปชาบู เดี๋ยวไปตี้แป๊บเดียวหมดไปหลายพันแล้วนะคะ แล้วสุดท้ายพอสิ้นเดือนเนี่ยเงินยังไม่ออกใช่ไหมอีก 5 วันเงินออกเงินในบัญชีที่มันเหลือแค่ไม่กี่พัน คุณก็จะรู้สึกว่าคุณไม่อยากออมมาแล้วอ่ะเพราะว่าเงินมันเหลือแค่นี้เอาไว้ใช้ก่อนดีกว่า พอคุณได้รับเงินเดือนใหม่ คุณก็กะใหม่ว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้คุณจะเอามาออม แล้วมันก็วนลูปแบบนี้ไม่จบไม่สิ้นเป็นเดจาวูนะคะสุดท้ายปลายปีมันก็จะผ่านไปอีกปีโดยที่คุณไร้เงินออมนั่นเองค่ะ 3. เปิดบัญชีฝากประจำแล้วก็ให้เขาหักผ่านบัญชีไปเลยค่ะ อันนี้เป็นวิธีสุดคลาสสิกที่คนออมเงินหลายๆ คนตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เราก็ทำกัน และปัจจุบันก็ยังทำกันอยู่นะ ให้เขาหักไปเลย ทริคง่ายๆคือว่าถ้าคุณไม่เห็นเงินก้อนนั้น คุณก็จะไม่รู้ถึงการมีอยู่ของมันพอคุณไม่รู้ถึงการมีอยู่ของมัน คุณก็จะไม่อยากใช้มันนั่นเองค่ะ และพอสิ้นปีเนี่ยคุณก็จะพบว่ามีเงินนอนในบัญชีนี้เป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวน่าสนใจมากๆนะคะ 4. ใช้แอปพลิเคชันช่วยเก็บเงิน ยุคปัจจุบันแอปพลิเคชันมันถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อจะตอบสนองไลฟ์สไตล์ของเรากันแล้วเรียกได้ว่าทุกอย่างเลย การเก็บเงินก็เช่นกันนะคะ Monkey โอไปค้นพบมาว่ามันมีแอปพลิเคชันเยอะมากๆเลยนะที่เขาพัฒนาขึ้นมาช่วยเราในการเก็บเงิน อย่างแอปที่ชื่อว่า Kept แอปตัวนี้เนี่ยพัฒนาขึ้นมามันก็จะมีลูกเล่นอะไรหลายอย่าง ให้เราปรับสไตล์การออมของเราได้ ถ้าเราช็อปเนี่ยเราก็สามารถตั้งค่าให้เขาเก็บเงินเนี่ยเท่ากับจำนวนที่เราไปช็อปมาก็ได้ ล็อกบัญชีไว้เลยก็ได้ไม่ให้คุณใช้อะไรแบบนี้มันก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยสำหรับคนที่ออมเงินไม่เก่งนั่นเองค่ะ 5. เก็บจากค่าใช้จ่ายส่วนเกิน ชื่อว่าส่วนเกินแสดงว่ามันสามารถตัดทอนได้ เช่นอะไรคะ ค่ากาแฟ ทุกวันนี้เราเคยฉุกคิดไหมว่าเราดื่มกาแฟแก้วหนึ่งเนี่ยมันกี่บาท 60 70 80 ไปจนถึงหลายร้อย โอ้โห สมมติข้าวจานหนึ่งมัน 50 บาท ค่ากาแฟมันแพงกว่าค่าข้าวอีกนะ แสดงว่ามันสามารถที่จะลดได้ไหม อย่างสัปดาห์นี้กินกาแฟแก้วละ 70 สัก 3 วัน อีก 2 วันกินกาแฟแก้วละ 30 ได้ไหม แล้ววันที่กิน 30 เนี่ยเงินอีกครึ่งหนึ่ง40 บาท คุณก็โอนไปไว้บัญชีฝากประจำทำง่ายๆทำแค่นี้แหละค่ะ อย่าดูถูกเงินหลักสิบนะคะ วันหนึ่งเนี่ยมันก็กลายเป็นหลักร้อย จากหลักร้อยก็กลายเป็นหลักพัน เดือนเดือนนึงเนี่ยคุณอาจจะพบว่ามีเงินเก็บมากขึ้นโดยไม่รู้ตัวเลยก็ได้ค่ะ สุดท้ายของท้ายสุดจริงๆนะ ไม่ว่าคุณจะเลือกวิธีไหนไปใช้ก็ตาม สิ่งสำคัญคือเรื่องของวินัยในการออมค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณออมเยอะแต่คุณออมไม่สม่ำเสมอเนี่ยมันก็ไปถึงปลายทางไม่สำเร็จนะ ออมเท่าไหร่ไม่สำคัญเท่ากับออมทุกเดือนหรือเปล่า มีวินัยในการออมเอาชนะใจตัวเองให้ได้ เพื่อเป้าหมายความมั่งคั่งทางการเงินในอนาคตนะคะ ก็หวังว่าทั้ง 5 วิธีนี้จะทำให้เพื่อนๆหลายคนสามารถออมเงินได้ ในยุคที่เราต้องดูแลตัวเองกันแบบนี้ แล้วในคลิปหน้า Money Monkey จะมีทริคทางการเงินมาแนะนำอะไรอีกรอติดตามนะคะ เดี๋ยว Monkey O ขอตัวไปออมเงินก่อนรู้สึกว่าเงินในบัญชีก็จะร่อยหรอแล้วเหมือนกันช่วงนี้ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ